ครับวันนี้จะออกมาแสดงนิทานเรื่องสโนว่ากับคนแคระทั้งห้านะครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
ณ ปราสาท มีพระราชินีแม่มด และสโนว่า สัดส่วน 38 38 38 ราชินีแม่มด มีนิสัยเป็นผู้ที่ชอบหลงใหลในความงามของตนเองอย่างไม่ลืมหูลืมตา
เฮ้ยเราก็สวย
ที่มักจะแลมองและชื่นชมความงดงามของนางอยู่
สวยก็ไม่ได้อะไรก็สวย
นางมักจะตั้งคำถามถามกระจกวิเศษว่า
เจ้ากระจกวิเศษ เจ้าจงบอกข้าเถิดว่า ใครงามเลิศในปัตตภี ข้าใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอก เจ้าก็ถามโง่ๆ ก็คนที่สวยก็ข้านี่ไง
นะ จะเป็นไปได้ยังไงข้าต่างหากหรือที่สวยที่สุด
นางสโนว่า นั่นไง38 38 38เจ๊ บักบักบัก
เดี๋ยวข้าโกรธนะ อย่างนี้ไปจัดการละ
ด้วยความโกรธของนางแม่มด นางจึงสั่งให้คนของนางปลอมตัวเป็นนายพรานพาสโนว่าเพื่อไปเที่ยวป่า
เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปหาในพรานไง นายพรานเจ้าจะต้องปลอมตัวไปจับ เจ้าสโนว่ามาให้ข้าแล้วก็เอาไปฆ่าทิ้งซะ
ได้เลย
ไปได้แล้ว
เจ้าสโนว่าเจ้าไปเที่ยวในป่ากับข้าเถอะ มีดงดอกไม้เต็มไปหมดเลย จริงสิ ไปกันเถอะ ไปไป ข้าได้หัวใจของเจ้าป่าแล้วข้าจะเอาไปให้แม่มด ตัวใจ
สำเร็จแล้วใช่ไหมล่ะ
หัวใจของ เราว่า
ข้ามสำเร็จ
สโนว่า เข้าไปในป่า ไปเจอบ้านหลังเล็กหลังหนึ่ง สโนว่าจึงเข้าไปในบ้านหลังเล็กและสำรวจ เอ๊ะทำไมของทุกอย่างในบ้านเละจริงๆและด้วยความเหนื่อยและอ่อนเพลียสโนว่าจึงนำเตียงมาเรียงต่อกันและล้มตัวลงนอน เย็นคนแคระทั้งห้าก็เดินทางกลับไปที่ทำงาน
จะไปก็รีบไป ไปก็พี่แล้วจะไป แล้วพี่ไปไป มีเด็กคนร้องไหม เฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะ ใครอ่ะ
สโนว่าจึง ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนแคระทั้งห้าฟัง
ต้องออกไปศึกษาก่อนนะ เราว่านี่ น่าสงสารนะ ใช่ใช่เขาน่าสงสารมากเลยนะเผื่อนางจะนำอันตราย ไม่หรอกเขาน่าสงสาร เขาตอบนะ ตกลง เธอต้องทำงานบ้านนะเธอ แต่เธอต้องสัญญานะว่าเธอจะไม่แย่งเรากินหมด เรื่องกินที่เราจะเดี๋ยวเราต้องไปทำงานแล้วนะ ถ้าคนแปลกหน้ามาก็เปิดประตูรับเขานะ อย่าเปิดนะ เราไปทำงานกันแล้วนะ
หลังจากที่คนแคระทั้งห้าออกไปทำงาน สโนว่าก็เริ่มทำงานบ้านทุกอย่างเพื่อรอคนแคระทั้งห้ากลับมา ขณะที่ทำงานบ้านอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู
ก๊อกก๊อกก๊อก
ประตู
ก๊อกก๊อกก๊อก ไอ้หนู ยายมีแอปเปิลมาขายด้วยล่ะ ไม่ทราบว่าหนูอยากจะกินแอปเปิลของยายหรือเปล่าล่ะ แอปเปิลของยายหวานหวานกันนะ อยากกินใช่ไหมล่ะ เฮ้ยก็แอปเปิลก็ไม่แพง ก็ซื้อไปเถอะ21 บาท รับรองหนูจะไม่ผิดหวังเลยล่ะ อย่าหัวเราะนะ
สโนว่าเริ่มสงสัยเอ๊ะ เมื่อสโนว่าทำงานบ้านเสร็จจึงแกะแอปเปิ้ลมารับประทาน
ได้เลยเหรอ แล้วไป21 บาท เฮ้ยเหลือไว้ให้เราบ้าง
ยังไม่ได้ สโนว่าจึงทานแอปเปิ้ลเข้าไป เพียงคำเดียวเท่านั้น ยังไม่รู้รสชาติเลยครับ สโนว่าและคนแคระลงไป คนแคระกับสัตว์
โอ้ย และเมื่อเจ้าชายขี่ม้าขาวผ่านมา เห็นเจ้าหญิงก็เกิดอาการหลงรัก
โดนยาพิษ
ข้าของ
เอาไปเลย
เมื่อถึงปราสาทของเจ้าชาย เจ้าชายได้นั่งข้างๆของเจ้าหญิงสโนวา พร้อมที่จะคิดหาวิธีการช่วยเจ้าหญิงให้ฟื้นขึ้นมา เจ้าชายจึงตัดสินใจ ก้มลงจุมพิตเจ้าหญิง เจ้าหญิงก็ยังไม่รู้สึกตัว เจ้าชายจึงจุมพิตอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นเจ้าหญิงสโนว่าก็ค่อยๆรู้สึกตัว เมื่อพบเจ้าชาย จึง เมื่อพบกับเจ้าชายก็เกิดหลงรักเจ้าชายที่ช่วยเหลือนางเอาไว้ ทั้งคู่อภิเษกสมรสกันได้ครองเมืองด้วยกันอย่างมีความสุขที่ปราสาทของเจ้าชาย
ส่วนนางแม่มดรู้ข่าวว่า แม่มดโกรธมาก และเดินไปที่กระจกแล้วถามอีกเช่นเคย
เจ้ากระจกวิเศษ เจ้าจงบอกข้าเถิด ข้าเถิดนะว่าใครงามเลิศในปัตตภี ฮะ
ครั้งที่สองโมอีกแล้วนะ ก็บอกแล้วว่านางสโนว่าเทพบะปะบะ
จะเป็นไปได้ยังไง
นั่น บอกแล้ว
โน
เข้าไปเสียบที่หัวใจของแม่มดออกมา จบแล้ว นิทานเรื่องนี้นะคะสอนให้รู้ว่าอย่าหลงเชื่อคนที่แปลกหน้า